อติตังนานวาคามายานาปฏิกังเคอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยาตติตัมปะหินันตังอัปปันตันจานาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัญโยปานันจะโยธัมมังตันทตันทาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิทามโนโพรหะเย
ผู้ใด
เห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้ง ไม่งอนเงินคลอนแคลนเขาควรพอคุณอาการเช่นนั้นไหม อันเชวจิจมาตาปังโกสัญญามรณังโสเว ความเพียรเป็นจิตที่ต้องทำในบัดนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะอิโนสังการันเดนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามาก ย่อมไม่มีสำหรับเรา
เอวัง
มิหาริมาตาเปงอโหรันตมตันติตัง ตังเมภัทเทกรันโตติสันโตอาจิงคเตมุนี มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนบ้าง ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม หันธรรมยังเขมาเขมาสารณทิปิกาคาทายโยภนามาเส พาหุงเวสารนังยันติบัมพตานิวนานิจา อารามโรคเจตยานิมโนสาพยตาชิตา มนุษย์เป็นนานมากเมื่อเกิดมีภัยคุกคามแล้วก็ถือเอาภูเขาบ้างป่าไม้บ้าง อารามและรูปเจดีย์บ้างเป็นสรณะ
เอตังโข
สารนังเขมังเนตังสารณมุตตมัง เนตังสารณมาคัปมะสัมปตุขาปมุญจติ นั่นมิใช่สารณะอันเกษมเลย นั่นมิใช่สารณะอันสูงสุด เขาอาศัยสารณะนั้นแล้ว ยอมไม่พ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ โยจะพ้นทันจะธัมมันจะสังฆันจะสารนังคโต จาตาริอริยสัจจานิสัมมาปัญญายปัจจติ
ส่วนผู้ใด
ได้ถือเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะแล้ว เห็นอริยสัจคือความจริงอันประเสริฐสีด้วยปัญญาอันชอบ ทุกขังโลกสมุปปาทังทุกขสัจจติกมัง อริยัญญทังคิกังมะกังทุกุปสมคามินัง คือเห็นความทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์ความก้าวล่วงทุกข์เสียได้ และหนทางมีองค์แปดอันประเสริฐเครื่องถึงความระงับทุกข์
เอตัง
โหสารนังเขมังเอตังสารณมุตตมัง เอตังสารณมาคัปมะสัมปโตขาปโมจติ นั่นแหละเป็นสารณะอันเกษม นั่นเป็นสารณะอันสูงสุดเขาอาศัยสารณะนั้นแล้วย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ หันนมยังอริยตนาคาถาโยปนามาเส
ยา
จาสัทธาตถาคเตอัจจลาสมบัติทิตา สัทธาในพระตถาคตของผู้ใด ตั้งมั่นอย่างดีไม่หวั่นไหว สีลัญจยัตจะกัลยาณังอริยการตังปะสังสิตัง และศีลของผู้ใดงดงามเป็นที่สรรเสริญที่พอใจของพระอริยเจ้า
สังเก
ปัสสันโทยาสันติอุชุพุนตันจทัสนัง ความเลื่อมใสของผู้ใดมีในพระสงฆ์ และความเห็นของผู้ใดตรง อันดาเลนโนติตังอาหุอโมคันตัสสะชีวิตัง บัณฑิตกล่าวเรียกเขาผู้นั้นว่าคนไม่จน ชีวิตของเขาไม่เป็นหมัน
ตัส
สมาสัทธันจสีลัญจปัสสะทางธรรมทัสนัง อนุโยนเจตเมธามิสรังมุทานาสาสนัง เพราะเหตุนั้นแล เมื่อระลึกได้ถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าอยู่ ผู้มีปัญญาควรพอกพูนสันทาศีล ความเลื่อมใสและความเห็นธรรมไม่เนืองเนือง